ทำไมร่างกายของเราเนี่ย จึงจำเป็นต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดนี้นะครับผม โดยในร่างกายของเรานะฮะปัจจุบันเนี้ยนะครับผมทางโภชนาการทั้งพื้นฐานเราเนี่ยเราจะมีการทานอาหารอยู่เนี่ยนะครับมีอยู่ห้าหมู่อย่างที่เราเข้าใจคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตคือพวกแป้ง แป้งก็เปลี่ยนเป็นพวกน้ำตาลนะครับน้ำตาลต่างๆทั้งหลายนะมันจะก็จะรวมตัวกันกลายเป็น กลูโคสตัวเดียวแล้วก็สร้างเป็นพลังงาน ตัวต่อไปคือโปรตีนทุกวันนี้ร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนมากที่สุด นะครับร่างกายเราต้องการพลังงานแค่ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ต้องใช้มากที่สุดคือโปรตีนซึ่งโปรตีนเป็นสารอาหารหลักในร่างกายของมนุษย์เราสามารถเปลี่ยนแปลงเอาไปใช้สิ่งต่างๆได้ไปชดเชยไปทดแทนในสิ่งที่ร่างกายเราสูญเสียไปหรือเซลล์ทุกจุดทุกจุดที่มันตายไปแล้วก็สามารถเอาโปรตีนเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงไปซ่อมแซมไปสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ตัวต่อไปคือไขมันไขมันนี่มีหน้าที่ส่วนใหญ่แล้วไปสร้างพลังงานสร้างคอเลสเตอรอลนะครับสร้างฮอร์โมนซึ่งร่างกายเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มากนะครับผมส่วนวิตามินเกลือแร่วิตามินเกลือแร่นั้นไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับในการซ่อมร่างกายสร้างพลังงานแต่เป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วย ร่วม ร่วมในการทำร่วมกับโปรตีนนะทำการที่จะซ่อมแซมร่างกายทำงานร่วมกับโปรตีนทำงานร่วมกับเอนไซม์นะครับผมน้ำในร่างกายเรามีความจำเป็น ทุกๆวันเราจำเป็นต้องดื่มน้ำให้ได้วันละสองลิตร แปดถึงสิบ แก้วโดยเฉลี่ยเพราะว่าน้ำถือว่าเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุดในโลกณ ปัจจุบันนี้ในร่างกายของเราถ้าขาดน้ำเป็นไปไม่ได้ในร่างกายเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ต่อไปเรายังต้องทานอาหารที่มีพวกกากใยหรือไฟเบอร์ด้วย นะครับเพราะพวกไฟเบอร์มีความสำคัญนะครับความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องในระบบการขับถ่ายนะครับ ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องไม่ให้พลังงานนั้นเกิดสูญเสียไปมากนะครับผมแล้วก็ช่วยดูแลระบบขับถ่ายที่ดีช่วยกักเก็บสารอาหารที่ดีเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทางเมืองนอกนะครับหรือทางทั่วโลกเนี่ยเขาก็บอกเราว่าการบริโภคสารอาหารต่างๆเนี่ยจะมีความสำคัญ เมื่อร่างกายของคนเรานั้น ขาดสารอาหารจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขาดสารอาหารเมื่อไหร่นะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆจึงมีความจำเป็นซึ่งมันมีความเกี่ยวโยงกันในโลกปัจจุบันเพราะโลกปัจจุบันเราเนี้ยทุกวันนี้ร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ยขาดสารอาหารครับ แล้วแถมก็ยังมีสารพิษสิ่งต่างๆที่มาอยู่ในร่างกายเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเราเกิดโรค นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดโรคโดยการเกิดสารพิษหรือสารอาหารต้นเหตุแรก คือมาจากอนุมูลอิสระมาก ร่างกายของเรานั้นมีอนุมูลอิสระได้ทุกคน แต่มีไม่เท่ากันและไม่มีใครมีอนุมูลอิสระเป็นศูนย์ไม่มีต้องมีทุกคนอย่างร่างกายเราสามารถมีอนุมูลอิสระจากภายในภายในคืออย่างเช่นระบบการหายใจระบบการเผาผลาญทั้งหลายก็มีแล้วแต่จะมีน้อยแต่สิ่งที่ภายในเราจะเกิดอนุมูลมากก็คือความเครียดเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าเครียดยิ่งเครียดมากเราจะมีอนุมูลอิสระมากและทำให้ร่างกายเรานั้นถ้าเกิดพอกพูนอนุมูลมากเราจะป่วย จนถึงเป็นมะเร็งได้แต่ถ้าเกิดจากภายนอกส่วนใหญ่เลยฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการกินสารอาหารเพราะฉะนั้นอาหารที่เรารับเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น มีสารอาหารที่เป็นสารเคมี สารเคมีที่เรารับเข้าไปในสารอาหารนี่แหละครับ จะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนออกซิเจนเป็นอนุมูลอิสระ จึงทำให้ทุกวันนี้ร่างกายของเราจึงมีอนุมูลอิสระเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับบุหรี่สารเคมีจากโรงงานหรือสารเคมีจากพวกสเปรย์ต่างๆพวกนี้มีผลทำให้ร่างกายมีอนุมูลอิสระและเมื่อมีอนุมูลอิสระมากแล้วผลก็คือว่า อนุมูลตัวนี้มันจะไปเข้าไปล้อมเซลล์ของเราเห็นไหมครับเซลล์ที่ดีก็จะดูรูปร่างสวยอย่างนี้แต่พอเจออนุมูลเข้าไปมันจะเข้าไปเจาะเข้าไปที่เซลล์จนถึงนิวเคลียสจึงทำให้เซลล์ตัวนั้นเกิดการเพี้ยนเกิดการเครียดเกิดการอักเสบขึ้นมาเมื่อเซลล์นั้นเกิดการเพี้ยนเกิดการเครียดขึ้นมาจะทำให้เซลล์ตัวนั้นเพี้ยนไปและมีผลในการแบ่งเซลล์แบบผิดๆโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนนั่นแหละครับจึงกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งไปได้นะครับสองจากสาร เอ จี อี ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจหรือนึกไม่ถึงนะครับสาร เอ จี อี คืออะไร ย่อมาจากคำว่า Advanced Glycation End Product มันมาจากไหนครับมันมาจากน้ำตาลที่เรากินนะครับกินที่มันเหลือเฟือในร่างกายของเรามันสามารถรวมตัวกับโปรตีนที่เราทานแล้วเหลือโดยเฉพาะโปรตีนที่มาจากการปิ้งย่างทอด นะครับโปรตีนพวกนี้สามารถที่จะรวมตัวกับน้ำตาลกลายเป็นสาร เอ จี อี ได้นะครับซึ่งทางเมืองนอกเนี่ยเขาสนใจสาร เอ จี อี นี้มากเพราะว่ามีผลมากเลยกับการที่จะทำให้ร่างกายของเราแต่ละส่วนนั้นเกิดการเสื่อม และอักเสบลงไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นที่สมองก็อาจมีผลทางด้านทำให้เกิดเป็นอัลไซเมอร์ นะครับเป็นพาร์กินสันเป็นสโตรกได้นะครับทางด้านหัวใจมีปัญหาโรคหัวใจได้ทางด้านกระดูกมีปัญหาเรื่องโรคโรคกระดูกพรุนนะครับรูมาตอยด์หรือทางปอดทำให้เกิดอาการปอดอักเสบได้หรือตับ ทำให้มีปัญหาเรื่องตับอักเสบตับแข็งและจนถึงเป็นโรคไตทำให้ไตเสื่อมได้นี่แหละครับมันจะทำการสะสมไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นสาร เอ จี นี้มันจะสะสมไปได้แต่ถามว่าร่างกายสามารถที่ขจัดออกได้ไหมขจัดออกได้ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ร่างกายนั้นอยู่ในสมดุลอยู่ในปฏิกิริยาหนึ่งซึ่งสามารถขจัดออกได้นะครับตัวต่อไปก็คือการอักเสบเรื้อรังเพราะฉะนั้นร่างกายเราเขาบอกเลยว่าจากหนังสือเมืองนอกเขาลงมาเลยว่า ร่างกายมนุษย์เราอย่าได้เกิดการอักเสบ ถ้าตรงจุดไหนเกิดการอักเสบที่เรื้อรัง จะทำให้คนคนนั้นมีผลทำให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ขึ้นมาโดยทันทีเลยนะครับผม ซึ่งมันมีผลเป็นจนถึงโรคตั้งแต่เบาหวานเป็นต้นไปจนถึงมะเร็งได้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราเกิด inflammation หรือเกิดการอักเสบ อย่างเช่นจะเกิดปัญหาเรื่องโรคอ้วน โรคภูมิคุ้มกัน โรคมะเร็ง โรคเบาหวานนะครับ โรคคนแก่ โรคเกี่ยวโรคหัวใจ โรคภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง จนไปถึงระบบหลอดเลือดเกิดการเพี้ยนไปแยกสายออกไป และมีผลทำให้เกิดมะเร็งหรือต่อมน้ำเหลืองมีผลทั้งนั้นนะครับ สี่ก็คือเกิดจากสภาวะฮอร์โมนที่พร่อง ร่างกายมนุษย์เรานะครับ จะมีฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดคือ growth hormone growth hormone เป็นแม่ฮอร์โมนทั้งหมด ซึ่งในแม่ฮอร์โมนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำการควบคุมฮอร์โมนในร่างกายเราได้ทุกจุดในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้น growth hormone เราสามารถสร้างอย่างนี้ได้ไหมสร้างได้ ผู้ที่สูงอายุท่านไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าร่างกายเราเนี่ยจะมี growth hormone ที่พร่องลงไปแล้วสร้างไม่ได้สร้างได้ครับ โดยจะสามารถสร้างได้สองทางด้วยกัน ทางแรก เราต้องออกกำลังกาย เมื่อเวลาออกกำลังกายนะครับ เราออกกำลังกายโดยที่มีเหงื่อออกจะดีมาก แล้วพอออกกำลังกายแล้วมีเหงื่อออกแล้ว เราไปนอนหลับให้สนิท เขาบอกว่าการที่คนเรานอนหลับสนิท ใน เก้าสิบ นาทีแรกที่หลับลึก ตอนนั้นนะครับ ร่างกายเราจะสร้าง growth hormone ออกมานะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยไม่มีเวลาออกกำลังกายนะสิ่งที่สองเราสามารถที่จะรับสารอาหารได้ โดยสารอาหารนั่นนะครับ ถ้าเรารับไปเป็นสารอาหารที่ครบ เราเรียกว่าครบนะครับ ครบองค์รวม จะทำให้ไปสร้าง growth hormone ให้เราได้ และจะทำให้ร่างกายของเรานั้นครบถ้วนในการที่จะนำสารอาหารนั้นไปใช้ในการสร้างฮอร์โมนต่างๆนะครับ โดย growth hormone จะเป็นตัวแม่ในการที่ให้ร่างกายของเราเกิดในการสร้างสารอาหารแล้วสร้างฮอร์โมนแล้วจะทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นหัวใจสมองตับไตกระดูกนะครับระบบการสืบพันธุ์ต้องใช้ฮอร์โมนทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่ง และสุดท้ายมาจากกรรมพันธุ์ ปัจจุบันนี้คนไทยเราเป็นโรคจากกรรมพันธุ์กันมาก อย่างเช่น เบาหวานประเภทหนึ่ง มะเร็ง ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ พวกนี้เกิดจากอะไร เกิดจากยีน ยีนที่แม่กับพ่อนะครับ ได้รับมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วพอแต่งงานกันนะครับ เกิดบุตรขึ้นมานะครับ ลูกที่เกิดขึ้นมาก็จะได้รับยีนที่มีปัญหาทั้งคู่ จึงทำให้พวกนั้นมีผลแห่งการที่เป็นโรคพันธุกรรม ก็อย่างเช่นทาลัสซีเมียก็เป็นส่วนหนึ่งที่พ่อกับแม่คนละครึ่งได้รับยีน เพราะฉะนั้นเหตุผลก็มาจากอะไร เหตุผลจากยีนของพ่อและแม่นั้นได้รับสารที่ทำให้ ดี เอ็น เอ นั้นเกิดการเพี้ยน นั่นแสดงว่าเราจะต้องดูแลเซลล์ของเรา จนถึงระดับ ดี เอ็น เอ ไม่ให้เพี้ยนไปเนี่ยครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้คนเรานั้นเป็นโรคไม่ติดต่อที่เรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับผม ตอนนี้เรามาดูนี่ฮะกระบวนการเมตาบอลิซึม กระบวนการเมตาบอลิซึมเป็นกระบวนการหนึ่ง ซึ่ง เป็นกระบวนการต่อจากกระบวนการย่อย เวลาร่างกายเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการย่อยใช่ไหมครับนะฮะจากปากลงกระเพาะลงลำไส้นั่นคือการย่อยอาหารพอย่อยเสร็จแล้วสารอาหารที่เราย่อยออกมานั้นจะเป็นสารอาหารเขาเรียกว่าโมเลกุลเดี่ยว นะครับอย่าง แป้งก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสโมเลกุลเดี่ยวนะครับโปรตีนก็จะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโน ไขมันก็จะเป็นกรดไขมันแล้วก็จะมีวิตามินแร่ธาตุมีน้ำเข้ามาร่วม เพราะฉะนั้นสารอาหารทั้งหมดนี้ก็จะวิ่งเข้าไปตามกระแสเลือดและไปตามเซลล์ต่างๆที่ต้องการ ต้องการอะไรครับเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการนี้ในการสร้างพลังงานและซ่อมสร้างเซลล์อยู่ทุกวัน กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ร่างกายต้องเกิดขึ้นทุกวัน เราอดอาหารได้ทั้งวันไม่เป็นไร แต่กระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการสร้างพลังงานซ่อมสร้างเซลล์ต้องเกิดขึ้นทุกวันครับขาดไม่ได้เพราะเซลล์เราตายทุกวันเมื่อเซลล์เราตายทุกวันร่างกายเราจำเป็นต้องใช้พลังงานในการสร้างเซลล์ใหม่ในการซ่อมเซลล์ที่ยังไม่ตายให้ฟื้นขึ้นอันนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นและอะไรบ้างนะครับนี่ครับกระบวนการนี้ เริ่มต้นก็คือส่วนหนึ่งต้องได้รับสารอาหาร นะสารอาหารต้องเป็นสารที่ครบอย่างเช่นสารอาหารจากกลูโคสกรดไขมันกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุน้ำ และที่สำคัญก็คือสารต้านอนุมูลอิสระณโลกปัจจุบันนี้นะครับ ร่างกายของเราสามารถสร้างสารต้านอนุมูลได้เอง แต่ปัจจุบันสร้างไม่ทันครับจึงจำเป็นที่เราต้องทานสารต้านเข้าไปเพิ่ม นะเราเห็นนะครับปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆหลายหลายแบรนด์จะมีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งทางโปรตีนของเรานี้ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งนะของร่างกายของเรานะครับผม นะสอง ออกซิเจน มนุษย์เราจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนอยู่ตลอดคนเราขาดออกซิเจนไม่ได้ใช่ไหมครับ สองสามนาทีก็ไม่ได้แล้วถ้าขาดออกซิเจนนะครับแต่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าออกซิเจนนี้ มีหน้าที่ ในการเผาผลาญช่วยในการสันดาปนะครับให้เกิดพลังงานในร่างกายในเซลล์ของเราเพราะฉะนั้นทุกๆเซลล์ของเราต้องมีการสันดาปหรือการเผาผลาญให้เกิดพลังงานเก็บเอาไว้ในเซลล์นะครับส่วนที่สามเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ อันนี้ส่วนที่สองก่อนนะครับส่วนที่สองที่ออกซิเจนนั้นเวลาเราสร้างพลังงานสังเกตไหมครับเราจะได้พลังงานออกมานะและสิ่งสำคัญเราจะได้ส่วนที่ของเสีย ของเสียก็คือเราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ มีน้ำและมีความร้อนเห็นไหมครับอย่างสมมติเวลาเราทานข้าวใหม่ๆเนี่ย จะรู้สึกว่าพอนั่งสักแป๊บหนึ่งเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วไปปัสสาวะ นะครับและสักพักหนึ่งเรามีการหาวคาร์บอนไดออกไซด์มานั่นแหละครับเป็นตัวที่ร่างกายของเรานั้นกำลังที่กำลังสร้างพลังงานขึ้นกับเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์เราตอนนั้นกำลังได้รับพลังงานแล้วแล้วก็คายของเสียออกมาแล้วก็มีความร้อนออกมานะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าแนะนำนิดนึงเวลาเราทานอาหารน่ะถ้าทานอาหารแล้วมีเหงื่อออกได้ก็จะดีก็จะสดชื่นด้วยเห็นไหมครับตอนนี้ส่วนที่สามซึ่งเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งผมถือว่า รองจากออกซิเจนเลยก็คือเอนไซม์ เอนไซม์นั้นนะครับนี่คือเอนไซม์ระดับเซลล์ ในร่างกายของมนุษย์เรานั้นต้องใช้เอนไซม์ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงสารอาหารร่วมกับออกซิเจน เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงน้ำตาลให้เป็นพลังงาน เปลี่ยนแปลงกรดอะมิโนให้เป็นสารอาหารทางชีวโมเลกุลให้เป็นสารชีวโมเลกุลที่ร่างกายนั้นเอาไปใช้เพราะฉะนั้นในกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการสร้างพลังงานซ่อมสร้างเซลล์นี้ ทั้งสามส่วนนี้จะต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน จะต้องทำงานพร้อมๆกัน ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ อย่างง่ายๆถ้าร่างกายของเรา ขาดเอนไซม์หรือพร่องเอนไซม์แค่นิดเดียว ท่านป่วยแล้วครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าท่านมีสารอาหารครบทานสารอาหารครบ แต่เอนไซม์ไม่พอก็ไม่ได้ ทานสารอาหารครบแต่ออกซิเจนน้อยเพราะเกิดอนุมูลเยอะก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งสามส่วนนี้ต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันจะทำให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นสมบูรณ์ อย่างถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นสมบูรณ์จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับผมเมื่อเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้ว นะครับ เมื่อเกิดเมื่อเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ กลูโคส จะเปลี่ยนเป็นพลังงาน เอ ที พี แล้วก็เป็นในรูปของไกลโคเจนหรือกล้ามเนื้อเก็บไว้นะครับ ส่วนกรดไขมัน ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานเป็นฮอร์โมนเป็นคอเลสเตอรอลเป็นวิตามิน ดีวิตามินเคอะไรอย่างนี้ครับเก็บไว้ที่ตับแต่ที่สำคัญที่สุดคือกรดอะมิโนที่ท่านเห็นกรดอะมิโนเป็นส่วนสำคัญที่สุดในร่างกายของมนุษย์เราเพราะ กรดอะมิโนจะแปรรูปไปเป็นเนื้อเยื่อที่ร่างกายของเราเสียไปตายไปนะเหมือนกับเราเนี่ยอาบน้ำมีขี้ไคลนะครับเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมีอายุ ต้องตายไปต้องสร้างใหม่กระดูกก็คือเซลล์นะครับ ในปีหนึ่งปีหนึ่งร่างกายของเราจะทำการสลายกระดูกที่เสียไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างใหม่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราจึงจำเป็นต้องสร้างกระดูกขึ้นเรื่อยๆทุกปีเอนไซม์เอนไซม์ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นสารอาหารตัวหนึ่งที่มาจากกรดอะมิโนแต่ณปัจจุบันร่างกายเราสร้างเอนไซม์ไม่พอ ครับคอลลาเจนเอ่ยผมเล็บ ดี เอ็น เอ เอ่ยพวกนี้เป็น สารอาหารที่ร่างกายสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สำคัญเห็นไหมครับที่ผมขีดเส้นใต้คือสองส่วนเนี่ยในโลกปัจจุบันที่ร่างกายคนเราขาดจึงทำให้คนเรานั้นป่วยได้นะครับนี่คือสารอาหารที่ร่างกายเราไปสร้างสารชีวโมเลกุลและก็พลังงานในกระบวนการเมตาบอลิซึมนี่คือหัวใจของมนุษย์เราเพราะฉะนั้น คนเราทุกคน จะต้องสร้างกระบวนการเมตาบอลิซึมนี้ทุกวัน ถ้าเราพร่องไป หรือขาดไปเซลล์ตรงนั้นป่วยเสื่อมตายก็จะทำให้ร่างกายของเราป่วยนะครับคือสาเหตุหลักตอนนี้ฮะเอนไซม์จึงแบ่งเป็นสองส่วน อธิบายให้ฟังง่ายๆส่วนแรกเราเรียกว่าเอนไซม์น้ำย่อยหรือ digestive enzyme เนี่ยครับงั้นมนุษย์เราเวลาทานอาหารเข้าไปไม่ว่าจะเป็นพวกแป้งธัญพืชเนื้อสัตว์ไขมันพวกนี้จะทำการย่อยย่อยจากปากนะครับไปถึงกระเพาะลำไส้ย่อยออกมาแล้วเป็นกลูโคสเป็นกรดอะมิโนกรดไขมันเห็นไหมครับแล้วเราก็จะวิ่งไปตามกระแสเลือดโดยมีออกซิเจนมี คิว เท็น ตามไปด้วยวิ่งเข้าไปที่เซลล์นะในร่างกายของเรามีทั้งหมด หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์เยอะมาก ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นทุกๆเซลล์เราจะต้องใช้พลังงาน นะครับและซ่อมสร้างเซลล์ตลอดเห็นไหมครับโดยต้องใช้เอนไซม์ที่เรียกว่า metabolic enzyme หรือเอนไซม์ระดับเซลล์ ในการที่จะแปรรูปสารอาหารไปเป็นพลังงานแปรรูปสารอาหารไปเป็นส่วนต่างๆของร่างกาย ที่ตายไป ที่เสื่อมไปที่สูญเสียไปนี่ครับคือหน้าที่ของร่างกายเราต้องใช้เอนไซม์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์เมตาบอลิกหรือเอนไซม์ระดับเซลล์มีความสำคัญมากกว่าเอนไซม์น้ำย่อยครับ นะท่านลองมาดูนี่ครับ มีนักวิทยาศาสตร์เขากล่าวถึงว่าเขาบอกว่าถ้าเราทานอาหารน้อยลง เราจะมีอายุยาวขึ้นเพราะ เราใช้เอนไซม์น้ำย่อยน้อยลงแสดงว่าอะไรเมื่อกี้ผมให้ทราบดูนะฮะเอนไซม์สร้างมาจากกรดอะมิโน สมมุติว่า วันหนึ่งเราทานอาหาร เรามีโปรตีนแปลงเป็นกรดอะมิโนสิบส่วน ถ้าเราทานอาหารเช้ากลางวันเย็นเต็มที่เลย ในสิบส่วนนี้ที่เป็นกรดอะมิโน ก็จะเปลี่ยนเป็นเอนไซม์น้ำย่อย สักแปดส่วนเพราะเราใช้เยอะ ส่วนอีกสองส่วนเปลี่ยนเป็นเอนไซม์ระดับเซลล์ ซึ่งไม่เพียงพอที่จะเอาทำการซ่อมสร้างพลังงานหรือซ่อมสร้างเซลล์ เห็นไหมครับเพราะนั้นแต่ถ้าเราอดข้าวเย็นเขาบอกอย่างนั้นนะมันมีทฤษฎีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเราอดข้าวเย็น ถ้าอดข้าวเย็นทำให้ร่างกายของเราสามารถนำกรดอะมิโนไปสร้างเอนไซม์ระดับเซลล์ได้เพิ่มขึ้น จึงทำให้ร่างกายเราสามารถซ่อมสร้างร่างกายได้ดีขึ้น เราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วจะไม่ป่วยนะอันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งซึ่ง ทางนักวิทยาศาสตร์ทางญี่ปุ่นนะครับโยชิโนริโอซุมินะครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลมาเกี่ยวกับสาขาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสารอาหารเนี่ยว่าถ้าร่างกายเรานะครับ ไม่ทานอาหารมื้อเย็นและสามารถที่จะนำสารอาหารไปสร้างเอนไซม์ระดับเซลล์เพิ่มขึ้นได้ร่างกายเราจะไม่ป่วยนี่คือเป็นงานระดับโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องได้รับสารอาหารตอนนี้มาดูนี่ครับ นะครับ เซลล์ของเราเป็นแบบนี้ เซลล์ของเราถ้าแข็งแรง ในเซลล์ของเราก็จะมี ตรงส่วนที่เก็บพลังงานเอาไว้ทุกเซลล์เห็นไหมครับ และมีส่วนที่เก็บโปรตีนเอาไว้ซ่อมร่างกายเสริมสร้างร่างกายแบ่งเซลล์และมีส่วนที่เก็บ ที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันเอาไว้ที่เซลล์เพื่อไว้ทำลายเชื้อโรคเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในเซลล์ที่แข็งแรงจะต้องมีส่วนสำคัญแบบนี้ เพราะว่าถ้าเซลล์แข็งแรงร่างกายของเราก็จะแข็งแรงและมีส่วนที่เราเรียกว่า เอ ดี เอ็ม เอส ก็คือ Aging Defense Mechanism นี่คือระบบปกป้องซ่อมแซมร่างกายดูแลร่างกายของเราได้ดีมากไม่ว่าถ้าร่างกายเรามีปัญหาอะไรนะระบบ เอ ดี เอ็ม เอส นั้นจะทำการต่อต้านอนุมูลได้เผาผลาญได้ฟื้นฟูเนื้อเยื่อได้นะครับตอบสนองต่อเซลล์ได้ปกป้อง ดี เอ็น เอ ได้และต่อต้านการอักเสบได้เพราะฉะนั้นระบบ เอ ดี เอ็ม เอส จึงเป็นระบบสำคัญมากในเซลล์ของเราทุกๆเซลล์จะต้องมีระบบนี้ นะสังเกตได้สมมุติเวลาเราป่วยอย่างคนที่ป่วยเป็นมะเร็งฮะเวลาเราไป ป่วยเป็นมะเร็งแล้วคนคนนั้น เกิดอาการขึ้นมาพอไปหาหมอปุ๊บ หมอจะบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะที่สามระยะลุกลาม ระยะสุดท้ายบ้างอันนั้นคุณอยู่ระยะที่สามระยะที่สี่แล้ว นะครับซึ่งเวลาเราป่วย เป็นมะเร็งระยะหนึ่งและสองจะไม่ค่อยรู้อาการยังไม่แสดงเพราะระบบเจ้าระบบ เอ ดี เอส เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่คอยค้ำคอยดูแลคอย เก็บเอาไว้ให้ร่างกายเราอยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราเป็นมากๆเรื้อรังมากๆมันทำไม่ได้เก็บไม่ได้ ไม่มันก็ต้องปล่อยออกมาทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาง่ายๆเพราะนั้น ระบบ เอ ดี วี นี้เหมือนกับเป็นเป็นเสาบ้าน ถ้าเกิดเสามันล้มบ้านพังนั่นแหละครับเราป่วยถึงขนาดเรียกว่าป่วยแบบเรื้อรังแล้วถ้าระบบนี้มันสูญเสียไปนะครับเพราะนั้นถ้าเซลล์เราแข็งแรง เราสามารถที่จะบำบัดเซลล์เราได้นะครับในระบบ cell therapy บอกว่าถ้าเซลล์เราแข็งแรงเราสามารถที่จะ protect เซลล์ได้สามารถที่จะซ่อมเซลล์ได้ สามารถที่จะ regenerate สร้างเซลล์ใหม่ได้นั่นแหละครับถ้าเซลล์เราสามารถทำทั้งสามระบบนี้ได้ เซลล์เราแข็งแรง อายุท่านจะยืนนะครับผม เพราะนั้นระบบที่ดีที่สุดก็คือ ระบบ cell therapy cell therapy เป็นระบบที่ร่างกายของเราสามารถที่ดูแลตัวเองได้ด้วยตัวของท่านเองโดยที่ไม่ต้องทานยาเพราะฉะนั้น ท่านทราบไหมฮะ คนที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลาย บอกได้เลยครับทานยาเท่าไหร่ก็ไม่หายไม่ว่าคนจะเป็นเบาหวานเป็นความดันทานยาตลอดชีพเห็นไหมครับยา เป็นสิ่งที่แก้ที่ปลายเหตุเท่านั้นแต่โรค เอ็น ซี ดี เป็นโรคที่ร่างกายต้องซ่อมแซมสร้างตัวเอง ขึ้นมาให้ได้และก็ยังสามและต้องสามารถที่จะรักษาตัวเองให้ได้อยู่ตลอดเพราะนั้นการซ่อมตัวเองรักษาตัวเองดีที่สุดนะครับรักษาตัวเองซ่อมตัวเองจากไหนจากสารอาหารนะเพราะนั้นถ้าร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบที่ดีสามารถที่ซ่อมตัวเองได้ทั้งสิบระบบนะครับเพราะฉะนั้นในสิบระบบนี้ถ้าเราซ่อมตัวเองได้ดีเราจะแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านสามารถมีอายุได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีด้วยถ้าทั้งสิบระบบนี้ท่านแข็งแรงนะด้วยการซ่อมตัวเองได้